เดี๋ยวคุยกันนะครับ
ฮัลโหลทุกคน
ของไทยเรารายงานไปนั่นนะครับ
พบกับช่อง
ก็เป็น 81 นะครับตัวเลขนี้เกือบ 80 ก็เป็น 81สำหรับวันนี้นะครับ
กาญจนาลีบ่อน้อย Channel
มาตรการรายวันผมขออนุญาตไปเร็วๆนะครับคนไทยจะกลับมา
ก็วันนี้ก็จะมารีวิว ตุ๊กตา
575 คนนะครับ
โพ
พรุ่งนี้ก็จะ 311 คนนะครับ
นี่หรือยูนิคอร์นไม่รู้ ฮะเด
วันนี้วันคริสต์มาสก็มีคนเดินทางอยากจะกลับมาฉลองคริสต์มาสกับเรานะครับ
นี่ กระต่ายยูนิคอร์นจับฉลากได้นิ่มมาก
ก็จำนวนมากทีเดียวใน
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน
1 สัปดาห์ข้างหน้าจนกระทั่งถึงวันที่ 1 มกราคมก็จะเห็นเที่ยวบินต่างๆเข้ามาในประเทศ
อันนี้ก็จะเป็นตามัน ตรงดาวๆก็จะเป็นกากเพชรเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น
ทุกท่านได้ดูกันนะครับ
สายรุ้ง
ส่วนของไทยชนะนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็
โอ้ทุกคนดูดิ
เป็นแอปพลิเคชันหลักนะครับที่
เปลี่ยนสีได้
เราไปทุกที่ต้องสแกนทุกคน
ทุกคนดูตรงท้องมันนะ
ขอความร่วมมือทุกท่านนะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ได้พูดไปมีหมอชนะด้วยขึ้นมาอีกหนึ่งนะครับ
เนี่ย ทุกคนดู
ในหมอชนะนี้ก็เป็นแอปที่จะทำให้เราสามารถที่จะติดตามตัวบุคคลที่มีความละเอียดได้สูงขึ้นไป นะครับ เพื่อที่จะติดตามการติดโรคต่างๆของท่านได้นะครับตรงนี้
มันก็จะมีปีกเป็นกากเพชร
ขอความร่วมมือทุกท่านช่วยกันนะครับ ครับผม
ปีกสองด้านเลย
เอาละครับเดี๋ยวในอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ทุกคนดูข้างหน้ามันนะ
เมื่อเช้านี้ที่ประชุมของทางสบค
ตรงเขาก็จะเป็นกากเพชรและอันนี้ก็จะเป็นผมมันเนี่ย
ชุดเล็ก นะครับท่านเลขาสมชท่านพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์นะครับได้มา
ผมอันนี้ก็คือหูนิตา
แจ้งในที่ประชุมโดยใช้เอกสารชุดที่มีการ verify เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานนี้ผม
อีกอย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยก็คือตรงนี้ทุกคนมันเป็นซิปไม่ใช่กระเป๋านะมันเป็น
นำเสนอใน การรายงาน
ซิปใส่ผ้าห่ม
โดยด่วนอาจจะมีข้อชุดข้อมูลที่ยัง
น่ารักมุ้งมิ้งตำนุตำมิ
ไม่เรียบร้อยแต่วันนี้ขอยืนยันชุดข้อมูลที่ชัดเจน
เนี่ยจับฉลากได้
สื่อสารอีกรอบหนึ่งอย่างเร็วๆนะครับ ใช้
กว่าจะยัดได้อะทุกคน
พื้นที่ นะครับ ตามสถานการณ์การระบาดออกมาเป็น
สำหรับ คลิปนี้ก
4 ระดับนะครับ
็
1 คือพื้นที่ควบคุมสูงสุด
อย่าลืม
นะครับ
กดติดตามให้ช่อง
เท่ากับพื้นที่ที่มีการติดเชื้อจำนวนมาก
กาญจนาลีบ่อน้อย Channel
เน้นว่าคำว่าจำนวนมากเนี่ย จะเท่าไหร่ก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะบ๊ายบา
ก่อนหน้านี้บอกว่าต้อง 300 ต่อสัปดาห์นู่นนี่นั่นคำนวณแล้วลำบากบางที
ย